ถ้าเล่นไม่จำกัดใบนี้เล่นกี่วันครับพอจะยอมหรือว่าพอจะยอมครับ
เรื่อยๆ
ถ้าว่ายอมมันผมว่าคุณตีสักแป๊บหนึ่งคุณก็ยอมอะในความคิดผมนะ
อะไรครับว่าไงครับ
คือมันมีคนในแก๊งเขาอะครับบัฟเราว่าแบบเฮียสมชายเฮียสมชายก็เลยสงสัยว่าซ้อมบัฟกับ JK หรือเปล่าหรือว่าด่าเรา
ผมได้ยิน
พี่สมพี่
อันนี้เรียกมาให้หน่อยก็ได้นะครับคนที่ชื่อสมหวังอะ
ไอ้เฮียสมชายคือ
สมหวังเหรอ
TC ครับ confirm มาหน่อยว่าเขาจบหรือยังครับ
ยังค่ะอีก3เคส
ไหนคนในแก๊งคุณบอกว่าจะจบกับผมจบแล้วก็เล่นกับพวกผมวันที่3ไหมครับนี่ยังไม่จบเลยครับ
เดี๋ยวสักครู่พี่หมีเราก็พฤษภาจบยังอ่ะยังใช่ปะโอเค ครับว่ามาครับ
คุยคนได้ใช่ไหมครับ
คุยกับผมน่าจะไม่ได้เดี๋ยวรออีกสัก2 นาทีได้ไหมเดี๋ยวกำลังจะออกตัวแหละใกล้ออกตัวแหละ
โอ้โหนานไปเลยครับผมนัดเขาคุย3 ทุ่มมาดิ
เดี๋ยวผมถามให้อีกทีว่าจะออกตัวยัง ฮัลโหลพี่หมีจะออกตัวยังอ่ะ
ผมขอคิดค่ารอนะครับ
อีกกี่นาที
มันนานสำหรับพวกผมอะ
อ่ะได้ เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวสักครู่
อีกนานไหมครับอีกกี่นาที
เดี๋ยวผมถามแป๊บนึงเดี๋ยวต้องถามอีกคนหนึ่งครับ ฮัลโหลพี่จีอยู่ไหนอะ อยู่ไหน อีกกี่นาทีออกอะพี่อะ13 นาทีเหรอ ไม่คือ JK เขาจะคุยด้วยอะพี่ตอนเนี้ย
นานไปครับอันนี้ให้ผมมานั่งรอเหรอครับเนี่ย
เดี๋ยวสักครู่นะผมก็ตัดสินใจไม่ได้เรื่องเนี้ย เดี๋ยวผมต้องโทรถามคนที่ตัดสินใจได้
เขาบอกว่าอีก15อีก13 นาทีพี่
ฮัลโหลพี่ JK เขาจะคุยด้วยอะพี่
แล้วทำไมตอนช่วยจะตัดสินใจได้ครับ
ก็นั่นแหละ
อันนี้เมินคำพูดเหรอครับเมินคำพูดพี่ผมบอก
ไม่มันคุยโทรศัพท์อยู่ไม่เป็นไร
ไม่คือผมคุยยังไงผม
เขินว่า
เขาไม่รอพี่ เขาไม่รอ
ต้องชุบเราครับเองมันตาย ตื่นเองได้
แล้วจะให้ผมบอกเขาว่าไง
เยี่ยจูมดูฆ่าแน่สัส
เขา ไม่เขาจะคุยเรื่องที่ตีเขานี้เลย ก็ที่เราไปบอกเขานัดคุยวันที่3อะพี่
ผมบอกเขาไว้ตั้งแต่เช้านะว่าคุยกันตอน3 ทุ่มแล้วนี่ก็ late อะจะให้ผมมานั่งรออีกเหรอครับ
นั่นแหละเขาบอกว่าคุยกันตอน3 ทุ่มอะพี่ เรา late เขาอะใช่ใช่
เพื่อนเราเรียกหมอให้แล้ว
เขาบอกได้บอกเวลาไหมครับ บอกใช่ไหม
ผมบอกไปแล้วว่า3 ทุ่ม
มึงตายแน่
เขา
บอกไปแล้วนะ
แล้ว3 ทุ่มพี่ ก็เขายืนคุยกับผมอยู่เนี่ย
บินได้เลยครับหมอ
นะคะ
โอโบเทค
ไม่ได้ปล้น
JK จะตียังไงครับ หรือยังไง
จริงอะกูไม่ได้
นี่กี่ใบครับ
ผมว่ามันนานสำหรับผมไปผมขอ150ใบครับ30 ล้าน
150ใบ
ใช่ครับ
เท่าไหร่นะครับ
เป็นอัน
กี่ล้านครับ
ว่าเดี๋ยวขอว่ามันสูงเกินไปนะทีซี
ผมมองว่าคุณให้ผมรออะแล้วคุณไม่ไปนัดกับผมอะซึ่งคุณยังไม่จบด้วยแล้ววันนั้นผมคุยกันหน้าบ้านกับพวกคุณอะ คนในแก๊งคุณบอกว่าเอ้ยคาดว่าน่าจะจบวันที่3ครับรับปากผมอะ อันนี้คือรับปากแบบพล่อยๆป่ะครับ คือยังให้พวกผมรอนี่ครับ
ไม่ได้จะให้รอครับ แต่แบบมันยังไม่จบอะครับ
อ้าวแล้วรับปากทำไมครับคนในแก๊งคุณอะรับปากผมทำไม
เองพี่
เปิดวงปกติหรือตะโกนหน่อยไม่ได้ยินเหรอ
ได้ครับอ่ะไอเรื่องนี้ผมตัดสินใจไม่ได้อยู่แล้ว แต่ผมก็ไม่ได้เป็น
ก็นั่นแหละครับ
คุยด้วยอะ
ก็ตาก็นั่นแหละครับเอาคนที่คุยได้มาครับ ผมจะคุยแล้วและให้ผมรอเนี่ย ผมขอ นาทีละ200,000ครับ
พี่เขาเรียกนาทีละ200,000พี่
เว้ยกูทำงานได้เยอะกว่านี้อีกอ่ะพี่200,000
ให้เขารอไงที่ให้เขารอไงพี่
ไม่เป็นเวลาผมขอนาทีละ 200,000ครับ
พี่ไปแล้ว บอกกับคนคุยที่ไหนครับ ที่ว่าคุยกันตอน3 ทุ่มครับ
ไอ้เหี้ยจุกอยู่ไหนวะ
บนนี้ข้างบนพี่ นี่ไงล้านหนึ่งแล้วนะ5 นาทีละ
คุยตอนไหนครับ ที่ว่าบอกตอน3 ทุ่มครับ หน้าบ้านปะ
จะนัดกันไว้อะหน้าบ้าน3 ทุ่มไหม
ได้บอกไหมครับว่านัดคุยกันตอน3 ทุ่มบอกใช่ไหมครับ
ผมพูดไปแล้วครับพูดไปแล้ว วันนี้ผม
เขาบอกเขาพูดไปแล้ว
เจอพวกคุณที่โรงพยาบาลอ่ะคุยกัน3 ทุ่ม3 ทุ่มเจอกันครับ ผมบอกไปเงี้ยเขาบอกแล้วเขาบอกว่าได้ครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวคุยกัน
ตอนวันมีอยู่สี่ห้าคนอะตอนวัน
ใช่มีผู้หญิงด้วยนะผมจำไม่ผิดอ่ะแก๊งคุณอ่ะ
รู้เลยพี่เราสักครู่ คนในสายให้ถามว่าเล่นกี่ใบเล่นยังไงครับ
เล่น150ใบครับเงิน30 ล้าน
เออคันนี้ว่า
ใช่
50ใบ150ใบพี่เงิน30 ล้าน ฮัลโหลพี่จี
พี่ถือสายคุยกับเพื่อนหรือคุยกับแฟนวะเนี่ยวัยรุ่น นานจัด
คุยกับเพื่อนพี่เพื่อนมันอยู่ในตู้ครับ
นานจัดนานจัด
ถ้าเล่นไม่จำกัดใบนี้เล่นกี่วันครับพอจะยอมหรือว่าพอจะยอมครับ
เรื่อยๆ
ถ้าว่ายอมมันผมว่าคุณตีสักแป๊บหนึ่งคุณก็ยอมอะในความคิดผมนะ คุณลองเสนอบอลมาดิ
ได้ครับเดี๋ยวผมลองถาม
ลองนึกดูก่อนสิ
ไม่จำกัดใบว่ะเย้
มีของอะไรใส่กันเกลี้ยงไปเลยอ่ะ
อันนี้เอเลสจะคุยหรือจะตีนัดกันวันที่3นะเว้ย อะจะคุยหรือจะตีพูดมาเลย
กำลังคุยเรื่องยอดอยู่เพื่อ
คือจะให้พวกผมรออะไรกันอีกครับอันนี้คือนัดคุยกัน นัดตีกันวันที่3อ่ะให้ผมรออะไรกันอีกครับ จะให้รออีกนานแค่ไหนครับ
ทีซีก็รู้เรื่องนี่ครับว่าที่เราคุยกันนะครับทีซีก็รู้ใช่ไหมครับว่าเอเลสให้การช่วยเหลือไดมอนเฮดตอนนู้น
เข้าใจครับเข้าใจ
ไอ้ไทยนับไปได้7 นาทีแล้ว
จริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องรอพวกผมไม่จำเป็นต้องรอเขาด้วยซ้ำอ่ะ
แต่เขาจะมี protect จากการที่เขาแพ้หรือเปล่า
ไม่มี protect วันหนึ่ง protect ประกาศอีกวันหนึ่ง
แกตึงเกินอะต่อ5 5 5
สรุปเราเข้าไปตีแล้วมันเขาก็ต้อง cancel protect นั้นนะ
ใช่มันสามารถตีได้เลย ไม่มี protect วันหนึ่งอะ
เรื่องมันเกิดก่อนเรื่องมันเกิดก่อน protect
แต่จริงอะเรื่องมันเกิดก่อน protect นะมันจะได้ protect ได้ยังไงอะ
ทีซีเขาจะได้ protect หรือเปล่านี่ผมถาม
ครับเพราะมันเป็น
เรื่องครับเสียงกระตุกครับเสียงกระตุก
เสียงกระตุก
ได้ยินไหมครับได้ยินไหม
ได้ยินครับว่าเลย
คือเรื่องที่ว่าเกิดมันเป็นเรื่องก่อนหน้าที่ว่าจะมีก่อนเขาตีกับ อีกไอทาง
พฤษภาใช่ครับพฤษภาใช่
ซึ่งถ้าทาง JK ตีมันสามารถตีได้ครับเพราะมันต้องไปรวม protect ทีหลัง
อ๋อโอเคครับ ก็ถูกแล้วถูกแล้ว
พี่เจ พูดได้ไหมขออนุญาตเสริมได้ไหมครับ
อะไรครับว่าไงครับ
คือมันมีคนในแก๊งเขาอะครับบัฟเราว่าแบบเฮียสมชายเฮียสมชายก็เลยสงสัยว่าซ้อมบัฟกับ JK หรือเปล่าหรือว่าด่าเรา
พี่สมพี่
อันนี้เรียกมาให้หน่อยก็ได้นะครับคนที่ชื่อสมหวังอะ
ไอ้เฮียสมชายคือ
สมหวัง
นะครับก็เลยสงสัยว่าถ้าเกิดเขาด่าเราว่าสมชายเนี่ยเราไม่ได้ซื่อสัตย์
ฟังก่อนนะ
พาหยุดเลยครับ
โอเค
อันนี้ขออนุญาต JK แล้วนะ
ไปคุยกันส่วนตัวก็ได้ครับพาไปคุยกันส่วนตัวก่อนก็ได้
โอเคครับได้
ถ้ายังพูดอีกผม
มาคุยกับผมนะครับพูดกับผมหน่อย
เดี๋ยวรอมึงครับผมฝากตามมาทีนะครับนาทีละ200,000นะ
ไม่พี่คือหนูโดนบัฟประมาณเนี้ยมาตั้งแต่นานแล้วแต่เหมือนคนเนี้ยคือเขาอยู่แก๊งเก่าที่เคยบัฟแบบเนี้ย
คือหนูนี่หนูคือหนูเป็นใช่ไหม
ใช่แล้วทีเนี้ยเขาอ่ะก็จะบัฟประมาณแบบว่าไอ้สมชายสมชายสมชายอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยสมชายหนูก็บอกไปแล้ว
โอ้
โอ้
ใช่หนูก็เลยบอกว่าหนูก็เลยบอกว่าอ๋อลุงสมชายเขาอยู่ JK นะหนูก็เลยงงว่าตกลงเขาด่าหนูหรือว่าด่า
พาครับ
ครับ
ถ้าผมจะเป็นต้องปรับพาล้านหนึ่งครับ
ปรับข้อหาอะไรครับ
เมื่อกี้พูดปลุกปั่นครับ
ฮะ
พูดปลุกปั่นยุแยงครับเข้าใจไหมครับ
แต่ว่า
ซึ่งมันเป็น story ของเขา
ทีซีครับตอนนี้
เรื่องของเขาแล้วทางผมไม่ให้พูดครับ อันนี้ทาง
ก็คือถ้าจะให้เล่น150ใบก็ผมน่าจะเล่นไม่ได้ครับ
เข้าใจครับ
เอางี้ดีกว่าไหวกี่ใบครับ
ไหวแค่เด็ดสัก30ใบก็ได้ครับ
ถ้าไม่จ่าย
30ใบพอไหวอยู่ครับ
อันนี้คือให้ผมรอแล้วก็มาเล่นแค่นี้เหรอครับรอตั้งหลายวัน
ไม่จ่ายผมยังเล่นนะครับ
ฮัลโหลพี่จี เขาถามเราว่าไหวกี่ใบพี่ ผมไหวแค่30ใบครับ
ดูมาเกี่ยวอะไรกับมึง
งั้นแล้วสินสงครามนะครับ
ที่เราต้องประกาศเหลือง
ที่คุณจะเอา
สินสงครามเท่าไหร่พี่จี
8 หลักบอกเขาอะ
ค่าปรับก็ไม่ต้องโพสใช่ไหม
มีสินสงครามด้วยเหรอครับเลือด มันชิงอันดับ7เทพไม่ใช่เหรอ
ชิงอะไรครับไม่มีชิงนะชิงอะไรครับ
ทำไมครับ
ไม่ได้ชิงพี่จี
ที่คุณในนี่ไงไปครับไง
มันไม่มีชิงนะครับอันนี้ผมตีคุณเพราะผมที่เราคุยกันไว้นะ
เสียผลประโยชน์ไง
ที่เขาตีที่เขาตีกับเราที่เขาคุยกันไว้พี่ที่คุยกันไว้หน้าบ้านอ่ะ
เอาอันดับมาทำไมก่อนตอบกูที
จะบอกว่าอยากให้รู้ว่าใครชั้นล่างชั้นบนไงพี่บอกเงี้ย
ชั้นต่ำหรือเปล่า
นี่คุยกับเพื่อนหรือคาสายเนี่ยเอาแน่เนี่ย
คุยกับเพื่อนครับเพื่อนมันอยู่ในตู้ครับยังไม่ออกมา
30มันน้อยไปดิ
อยู่ในตู้ครับ
ครึ่งไหม60
ไอ้มันพูดว่าอะไรไหนอธิบาย
พี่โต้ไม่อยู่ผมติดต่อแล้ว
เดินให้เดี๋ยวเดินให้เพื่อนเดี๋ยวลั่นให้ อ่ะ
ไอ้พี่อาเธอร์ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะวันที่ลุงมาคุยกับเอเลสเหมือนว่าจะชิงอันดับเอเลสด้วยนะ
ใช่ครับตอนที่ลุงคุย
ไม่ชิงอันดับทีซีเขายังไม่ได้จัดเลยชิงอันดับทีซีเขายังไม่ได้จัดเลย
เขายังไม่ไอ้นี่เลย
อ๋อโอเค
ทีซีเขายังไม่ได้ประเมินค่าของแก๊งเลย
เพื่อนจะมาตอนไหนครับเพื่อนจะมาตอนไหน
อีกกี่ทีพี่จี2 นาทีปะ อีกนาทีเดียวครับอีกนาทีเดียว
นาทีเดียวจ่ายด้วยนะครับจ่ายด้วยนะ อย่าลืมจ่ายผมด้วยนะผมค่ารออ่ะที่ผมบอกนาทีละ200,000
ล้านผมคิดให้2 ล้านกลม
ๆพฤษภา1 M
เดี๋ยวเราสักครู่ใกล้ใกล้ใกล้ออกตัวแหละ
ผมเอาตรงนะผมไม่เคยรอ
3 ทุ่ม
เวลาเคยอ่ะผมถามหน่อยเวลาเดินต่อมันคุณ เวลามันรอคุณเหรอ
ไม่รอครับ
เออเห็นไหม
เกิน สามทุ่ม 15ขอเพิ่มแล้วนะสักนาทีสัก300,000เพิ่มอีกสักหน่วยหนึ่ง
ถาม
ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
พี่จีเลยอีกนานวะ
ล้อหลอกไงล้อหลอกไง
มารับหน่อยน้องพี่โอ้ยพี่เอสมาเดียวพี่พี่เอสสวัสดีครับพี่ พี่เอสสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมเอาไปรับพี่ก็ได้ง่ายดิ
ล้อหลอกลิ้นสองแฉก
ร้านไหนน้องพี่ได้ครับพี่ได้ครับพี่ผมจัดการแล้วครับพี่
เดี๋ยวผมไปรับออกจากตู้สักครู่นะครับ
อันนี้คือจะหนีผมอีกใช่ไหม
ไม่ได้หนีครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
กี่นาทีครับขอเวลา
หลังจาก15ไปขอนาที
รีบไปแล้วรีบไปเลยสุดท้ายคุณก็ต้องจ่ายผมอยู่ดีครับผมนับเวลาเอง
ไม่ออกไปไม่รอดแล้วพิษภาดักอยู่ โดนที่ต่อ
ใส่นัวนัวปืดอ่ะ
นาทีแล้ว200,000ชั่วโมงละเท่าไหร่วะโอ้ยอย่างนี้ไม่ต้องตีก็ได้เงินเยอะแล้วนะ
ใช่ จบเลย
ที่ถ้าสมมติว่ามาคุยไม่ทันจะโดนเท่าไหร่
พี่สมพี่ผมพูดดักไปเมื่อกี้บอกถ้าเกิน15ผมขอเพิ่มหน่วยหนึ่งแล้วกันนะ300,000
แต่เมื่อกี้คืออะไรวะที่มัน
พาโดนปรับ
ไม่
เขาบอกจงใจด่าเหรอ
ไอ้เซิร์ฟมาเล่าหน่อย
เหมือนว่า
ไม่คือเอาจริงๆอ่ะพูดตรงอ่ะไม่พูดตรงอ่ะคือเขาเป็นเหมือนเพศทางเลือกนั่นแหละแล้วเขาโดนด่า เขาโดนด่าสมชายอะไรอย่างเงี้ยสมชายแต่ มันก็ไม่
ไม่จริงไม่จริง
ชื่อกูมันเหี้ยขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
พี่สมไม่ใช่ถึงพี่โอ้โหไม่มีกลิ่นเลยไงวะ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงมันด่าพี่สมกูรู้เพิ่มใบเพิ่มใบมันด่าพี่สมแน่นอน
มันเจาะจง
มันซ้อมบัฟไอ้เหี้ย
อะไรนะไปถึง
เฮ้ยอย่าไปเชื่อดิเขามาพูดปลุกปั่นอย่าไปเชื่อได้ปะ ไล่ไปแล้ว
คืออันนี้พี่สมชายคือไอเอเลสมันต้องการด่าคนนั้นว่าเขาเป็นแบบสมชายอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบสมชายอะไรประมาณนี้
อยากจะด่าเพศสภาพประมาณนั้นแหละ
ไม่ได้เกี่ยวกับพี่
เราไม่โดนแรงเหรอนะไปด่าเพศสภาพเขาอะ
แต่ประมาณ
ก็ไม่รู้ไม่เขาก็รู้สึกว่าไม่นี่ไงไม่โอเค
ใช่เพราะว่า
แต่จริงๆเขาไม่ควรมาคุยกับ
กระทบกูด้วยนะขออนุญาตบวกเพิ่มนะ
เขาไม่ควรมาคุยกับทีซีเขาควรจะไปคุยกับนู่นไอ้หัวเหลืองนู่นที่ยืนอยู่ตรงนู้นอ่ะ
แล้วในประเทศนี้มีชื่อสมชายชื่อเดียวด้วยว่าไง
อันนี้ขออนุญาตเพิ่มนะ
เธอมันคิดในหัวหมดแล้ว
น้องหนึ่งติ๊กนะหนึ่งติ๊กนะ
ใช่ไหมเธอ
ติ๊กนะบวกไปด้วยนะ
เขาพูดว่าเขาพูดไว้นี่
เอาป๊อปคอร์นขึ้นไหลแล้วเหรอ
พี่สม
ใช่พี่
เขาพูดแบบนี้เขาไม่ได้พูดถึงเขาไม่ได้พูด
เห็นหน้าเห็นตาป๊อปคอร์นหลายวันแล้วนะ
พี่ไทย พี่ไทยพี่
ฮะ
ใจเย็นใจ
นี่ไงหัวเขาไงหัวเขาเหลือง
โอเคโอเค
เป็นครับผมมือใหม่ครับ
เฮียพฤษภา ไปแอบฟังดิไปแอบฟัง
17
แล้วเขากับแก๊งพาแก๊งไหนชนะวะตอนเนี้ย
พี่27-2อยู่ตอนเนี้ย
2 ล้าน ถ้ามันไม่จ่ายผมให้มันเป็นไปเป็นสินสงครามบวกเข้าไปผมบอกไปแล้วว่ามันให้ผมรอ